สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วเรามาทำละครสั้นกันดีกว่า วันนี้เสนอตอนสงกรานต์ลุ้น รักนะคะ ตามไปดูกันเลย อะไรกันเนี่ย สงกรานต์แท้ๆ ทำไมเงียบเหงาเหลือเกิน เฮ้ย ใช่สิ โควิดเต็มบ้านเต็มเมือง ใครเขาจะมาจัดงาน อดสาดน้ำ อดเจอหญิงเลย เฮ้ย เอายังไงดี แต่สำหรับเราแล้ว มันไม่ใช่ปัญหา โทรหาเพื่อนดีกว่า <coughs> วหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งเรียกวสอง พระเอกเรียกพระรอง รับสายด่วนไอ้บ้า เฮ้ย รับสินาย โอ้
ฉันได้ยินเสียงนายแล้ว ฉันไม่อยากจะรับเลย ฉันต้องเป็นพระเอกไม่ใช่นาย เฮ้ย มีอะไรฮะ ให้ไปบ้านนายเหรอ ได้ แต่ฉันต้องเป็นพระเอกนะ ถ้าฉันเป็นพระรอง ฉันไม่ไป
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นายเป็นพระเอกรีบมาด่วนเลย เฮ้ย ไอ้คนนี้นี่
เย้ ได้เป็นพระเอกแล้วหุยไปผิดทาง แค่ได้เป็นพระเอกฉันก็ละเมอ เดินผิดทางขึ้นมาเลยเชียว วันนี้เราได้เป็นพระเอก <laughs>
โอ้ย เสียตำแหน่งพระเอก ให้กับเพื่อนบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ปกติมันก็ยอมเป็นพระรองอยู่ดีๆ ตอนนี้มันต้องเป็นพระเอก มาหรือยังเนี่ย โอ้ย พระเอกปวดหัว นั่นไง มาแล้ว จริงๆเลย จริงๆ จริงๆ
มาแล้วจ้า ว่าไงพะลอง <laughs> วันนี้ฉันได้เป็นพระเอกว่าแต่ จะไปเที่ยวไหนเหรอ สงกรานต์เงียบจะตาย ฮะ ไปเที่ยวไหน
ไม่ต้องพูดมากหรอกนะ ตามฉันมาก็แล้วกัน วันนี้ ปั่นจักรยานชิวๆ เข้าใจ นายเป็นคนปั่นแล้วกันนะ ไอ้พระเอก
บ้าหรือไง มีพระเอกที่ไหนก็ปั่นจักรยาน ฉันขอ นั่งกันแล้วกัน โอเคนะ เฮ้ยฉันทำเสียงพระเอกก็ไม่ค่อยจะเป็นซะด้วยสิ <laughs> ได้เป็นพระเอกครั้งแรก รู้สึกดีใจมากๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่เราจะไปไหนกันหรอฮะพะลอง
แล้วแต่ไม่ต้องมาพูด เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง เอาจักรแล้ไปไกลๆหัวฉันหน่อย โคตรเหม็นเลย และอย่างหนึ่งนะ ใครบอกให้นายใส่เสื้อเหมือนฉันเนี่ยฮะ ฉันก็จะเด่นคนเดียว นายนี่มันสุดๆจริงๆเลยนะ เฮ้ย ว่าแต่ เฮ้ยดูสิ ข้างหน้า เห็นอะไรปะ เห็นอะไรเปล่า โหย แววหญิง สวยแน่นอน ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีใครเล่นนะเนี่ยสงกรานต์เนี่ย เฮ้ยไปดีกว่ารีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น โห สุดยอด
ไอ้บ้ากามเอ้ย เข้าไปใกล้ๆสิ ไกลๆจะมองเห็นหรือไงล่ะ ไปอีกไปอีก อ่ะยัง อ่ะ คนนี้ฉันยกให้แกฉันไม่เอานะฉันยกให้แกเลยไอ้พะลอง
โอ้โห ฉันว่าฉันไม่เอาดูดีกว่าหงำเหงือกขนาดนี้ยังจะออกมาเล่นป้า ยี่ออกมาเล่นทำไมเนี่ยฮะเขียวขนาดนี้แล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ดีกว่าเหรอฮะ โอ้ยตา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 ย ไปก่อนนะไม่ต้องมาสาดนะวันนี้กลัวน้ำ จริงๆก็กลัวป้าด้วยนั่นแหละโอ้โห ไปไปไป รีบๆเข้าละป้าเดี๋ยวเนื้อยุ่ยเข้าใจปะโดนน้ำเนื้อมันยุ่ย เฮ้ยไปแล้วนะฉันไปแล้วนะ
อีเด็กพวกนี้นี่อ้วนหาเรื่องดูฉันซะก่อน กระดูกฉันยังแข็งแรงอยู่เลยนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหโอ้เส้นยึดเส้นยึด คนแก่ก็มีหัวใจเหมือนกันนะ มาว่าฉัน เดี๋ยวเถอะ เย่ไม่อะไรนะสิทีไม่แก่มั่งให้มันรู้ไปสิไอเด็กพวกนี้นี่
ดูสิ ป้าเขายังเต้นไม่เลิกเลยเฮ้ยเรี่ยวแรงดีจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอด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  หญิงโคตรสวยเลยพลองคนนี้ฉันขอนะ สเปคเลยอ่ะชอบมากผมสั้นเท่าติ่งหูขาวหมวยสวย เฮ้ยเอ็กเซ็กซี่ ขอนะ ว่าไงจ๊ะน้องสาวสนใจไปนั่งจักรยานเล่นกับพี่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะตามสบายเถอะนะคะ แหม B1 B2 เป็นแฝดก็ไม่บอก สาดน้ำไหมคะ ไม่อะถ้าอย่างนั้นเราก็ ขอเบอร์เปลี่ยนจากสาดน้ำเป็นขอเบอร์ก็แล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะ พี่สองคนยังไม่มีแฟน สนใจคนไหนบอกได้นะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่สาดน้ำไปไกลๆจากตรงนี้เลยด่วน เห็นอะไรไหมข้างหลังฉันน่ะ สามีฉัน โหดด้วย ไปรีบๆไปเลย
โอ้โหอะไรน่ะ แค่นี้ก็มีสามีแล้วเหรอเนี่ยไปเถอะ พะลองฉันกลัวโดนตืบ รีบไปดีกว่าดูหน้ามันสิเอาเรื่องน่าดูเลยนะน่ะ โอ้ย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย
อะไรกัน ผู้หญิงสมัยนี้ ดูหน้าไม่เกิน20มีสามีแล้วเหรอ เฮ้ยไวไฟไปไหนนั่นเนี่ย เฮ้ยดูเราสิ16 17 18เอ้ยอายุเท่าไหร่ดีวะเนี่ย16 17 18อ่ะเลือกเอาสักนั่นแหละ ยังไม่มีแฟนสักคน จะว่าไปแฟนมันก็หายากเหมือนกันนั่นเนี่ย หายากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรทั้งที่เราสองคนก็ทั้งรอ จนนิดๆแย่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  ว่าแต่นายเถอะ โอ้ย ยางรถแตกแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหยางแบน ไปไม่ไหวแล้วลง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  บอกให้ลงไง ลงเร็ว ยางจะพังแล้ว
นายเพ้อเจ้ออะไรของนายเนี่ย พังเพิงอะไรกัน ขี่ไปเถอะใกล้จะถึงบ้านแล้วนี่ เอาแตกจริงๆเหรอ เฮ้ย
ก็ฉันบอกให้ลงฉันบอกให้ลงไงเล่าอุ๊ย น้องสาว เล่นสงกรานต์ไหมจ๊ะฮะเล่นไหม ไปเล่นกับพี่ก็ได้นะ อะไร มองด้วยสายตาแบบนี้ กลับบ้านดีกว่าพวกเรา เฮ้ยเอาตังค์มา10 บาทที่อยู่น้ำ
Sorry ไม่มีตังค์
โอ้โห เป็นถึงพระเอกไม่มีตังค์โอ้ยอะไรเนี่ยหิวนะ อุ้ยไข่เจียว หอมมากเลยมีไข่ปิ้งด้วย เอ้ย ตังค์ไม่มี แม่ค้าสุดสวยจ๊ะ ขอติดไข่เจียวไว้สัก2 กล่องได้ไหมจ๊ะ
ไปหน้าเลยจ้ะ แหม ยังขายไม่ได้เลยมาติดแล้วไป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 ไกลๆจากหน้าร้านเลย
ถามจริงเหอะ ออกจากบ้านไม่คิดจะพกตังค์บ้างเลยเหรอฮะ โอ้ยไป กลับไปกินข้าวบ้านฉันก็ได้ โอ้ยเหนื่อย ร้อนแล้วก็หิวมากด้วยเนี่ย
หิวคนเดียวหรือไง ฉันก็หิวเหมือนกัน โอ้ยไส้จะขาดแล้ว โอ้ย เจ็บขาด้วยนะเนี่ย นี่ ไอ้พระรอง วันนี้นายเป็นพระรอง ฉันขอขี่หลังกลับบ้านหน่อยได้ปะ ฮะ มองหน้าทำไม ขอขี่หลัง ไม่ต้องมอง วันนี้นายเป็นพระรอง พระเอกจะทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นหันหน้าไป โอเค โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย ดูดิ ขาบวมไปหมดเลย ถ้าวันหลัง นายไม่ให้ฉันขี่ ไม่ตามใจฉันเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะไม่มาเล่นบ้านนายอีกแล้วนะ เข้าใจปะ อ้าว วิ่งเลย หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว โอ้ย สงกรานต์อะไรไม่รู้ ไม่ได้ทั้งหญิง ไม่ได้ทั้งกินข้าว
ก็เพราะใครล่ะอีตาบ้าเอ้ย เฮ้ยตังก็ไม่พก หญิงก็ไม่ได้ แล้วดูสารรูปแต่งตัวดิแต่งอย่างนี้หญิงที่ไหนมันจะมองเกาะแน่นๆล่ะ <laughs> ไปดีกว่า ไปกินข้าวบ้านฉันดีกว่าแม่แกงส้มชะอมไข่ด้วยโหแล้วก็มีปลาสลิดทอด โอ้ยพูดแล้วก็หิวไปดีกว่าไปดีกว่าเร็วๆเร็วๆเกาะแน่นๆนะ นี่ เอาจมูกนายไปไกลๆคอฉันหน่อยได้ไหมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยอีบ้าเอ้ย เดี๋ยวสลัดลงเลยนะฉันบอกให้เอาไปไกลๆไง
ก็นายอ่ะ วิ่งเร็วฉันกลัวตกนี่นา แล้วก็ไม่เกาะฉันด้วย
พูดมากเลย เฮ้ย ถึงบ้านแล้วลงเลย ลงฉันจะไปกินข้าวแล้วหิว โอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้านะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายใครขอมาทำให้แล้วนะวันสงกรานต์วันสงกรานต์ <laughs> เผื่อมีอีกเผื่อมีอีกไปแล้ว